อ่าครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปด่วนนะครับ เพราะว่าผมติดต่อคนสุรัตน์ติดต่อคุณสุรัตน์ไม่ได้เลยครับ โทรไปก็ไม่รับสายครับ แต่ว่าโทรติดอยู่แต่ว่าบ่รับนะครับ แล้วก็มีการตัดสายทิ้งนำนะครับ ผมสงสัยสิย้านมิจฉาชีพบ่จากบุนี่ อ่าคุณสุรัตน์นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วติดต่อผมกลับด้วยนะครับ เครื่องของคุณสุรัตน์ผมหยุดซ่อมไว้ก่อนครับครับรอก่อนเนาะ เพราะว่าผมจะต้องการที่จะถามถามคุณสุรัตน์ว่าจะให้ซ่อมต่อหรือเปล่า <coughs> คือว่ามัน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 พังหลายนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องนิเวสสิบเป็นแปดพันนะครับ ที่ส่งมาซ่อมเนาะ รายการมันพังหลายอย่างครับ แข้งเครื่องก็แตกนะครับ แข้งเครื่องอ่าชุดเครื่องสูบไว้สูบเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนใหม่ครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับเด้อคร่าวๆนะครับ รายการที่จะเปลี่ยนมีแข้งเครื่อง แล้วก็อ่าแข้งแข้งพลาสติกอีกตัวหนึ่ง แล้วก็พวกชุดที่สูบไว้ลูกสูบนะครับไอ้ พวกลูกปืนเผาพวกพวกเขาเวียงเนี่ยต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วอาการเครื่องเจ้านี่มันหลวม อ่ามันเละตุ้มเป๊ะมากเลยครับผมชุดคอยไฟกับแปลงมาครับชุดคอยไฟก็แปลงมาต้องเปลี่ยนคอยไฟใหม่อีก ค่าบูนี่ผมจะแก้ไขให้เจ้าก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าเปลี่ยนค่าบูลูกไม้มาเนาะครับรู้สึกว่ามันระบบมันที่บ่ค่อยเข้ากันปานใดวะ ท่อลมโคลิดกระขาดครับชุดประปั๊มคาบูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดรวมๆเลยดีกว่านะครับผมคิดคร่าวๆดูแล้วครับ รายการรายจ่ายน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินพันห้าเนาะเพราะว่าซื้อเครื่องจากผมมันค่ามันค่าแรงฟรีนะครับ ค่าแรงฟรีครับบ่ได้คิดตังค์ครับคิดแค่ค่าอะไรนะครับ และก็ค่าจัดส่งกลับร้อยห้าสิบบาท ผมตีไว้ประมาณไม่เกินพันห้านะครับ เดี๋ยวคุณสุรัตน์ ติดต่อกลับด้วยเด้อดูคลิปนี้จบครับ แล้วก็บอกผมด้วยว่าจะให้ผมซ่อมต่อหรือว่าจะให้หยุดซ่อมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมเฮ็ดคลิปสั้นๆเอาไว้ประมาณนี้นะครับเนาะ